สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ เราปฏิบัติความดีก็คือการยกระดับจิตวิญญาณ ความดีที่เราปฏิบัติมันมีหลายระดับหลายขั้นตอน ตั้งแต่ความดีแบบปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปทุกคนก็เป็นคนดีกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะมีความดีที่มีระดับหรือเลเวลที่สูงขึ้นเราก็ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราอาจจะไม่สามารถทราบได้ทั้งหมดว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอะไรไว้ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่เราเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไม่เท่ากัน เราปฏิบัติตามคำสั่งสอนแนะนำจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเราสามารถฟังหลวงพ่อแล้วมีความเข้าใจ แล้วก็เกิดความคิดรวบยอดในแนววิธีการปฏิบัติแบบต่างๆ การปฏิบัติแบบต่างๆนั้น เราปฏิบัติเข้าสู่เส้นทางแห่งมรรคผลนิพพานคือเส้นทางจริงๆ อย่างอื่นนะถึงแม้จะเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากไม่ได้เกี่ยวข้องกับเส้นทางแล้ว เราก็ หลีกเลี่ยง เนื่องจากว่าชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวมากที่เราจะต้องไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด คำสอนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เราไม่สามารถไปท่องจำมาได้ทั้งหมด แต่หลวงพ่อเคยบอกว่า ผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกนั้นก็คือผู้ที่มีความคิดรวบยอดในพระไตรปิฎกทั้งหมด ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงอะไร นะครับ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ เคยบอกหลวงพ่อว่าการทรงพระไตรปิฎกนั้นผู้ที่เขาทรงพระไตรปิฎกเขาไม่ได้ท่องในพระไตรปิฎกรู้ประโยครู้ศัพท์ภาษาทั้งหมดเขามีความคิดรวบยอดในพระไตรปิฎกว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงอะไร สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงขันธ์ห้าทั้งสิ้น แต่ว่าเพียงประโยควลีศัพท์ภาษาอาจจะแปรเปลี่ยนไปเพื่อให้คนในระดับต่างๆที่มีความรู้ความคิดที่แตกต่างกันมาอ่านแล้วเกิดความเข้าใจทั้งหมดนั้นความเข้าใจมุ่งไปสู่ทิศทางเดียวกันก็คือเกี่ยวกับขันธ์ห้าทั้งสิ้นก็คือร่างกายของเราครับการปฏิบัติธรรมทุกวันนี้หลายท่าน มีความสนใจ อยากจะปฏิบัติแต่การปฏิบัตินั้นถ้าท่านเข้าใจแบบไหนตามครูบาอาจารย์ท่านท่านก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ท่านผมจะไม่ก้าวล่วงเข้าไปว่าปฏิบัติผิดปฏิบัติถูกจะอ้อมหรือไม่อ้อมอันนั้นมันสุดแท้แต่อำนาจบุพกรรมของบุคคลซึ่งผมจะไม่กล่าวถึงละ ผมจะกล่าวถึงในส่วนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนเอาไว้แนะนำเอาไว้นะการปฏิบัติเข้าสู่มรรคผลนิพพานผมต้องขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับ จะต้องปฏิบัติ ตัดสังโยชน์นี่คือเส้นทางจริงๆการตัดสังโยชน์สามเป็นเบื้องต้นและมีใจปรารถนาพระนิพพานอันนี้จุดนี้ก็คือด่านแรกของการยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นสู่การเป็นพระอริยเจ้าในเบื้องต้นก็คือการเป็นพระโสดาบันในขั้นสัตตขตุงแต่การที่เราจะมาปฏิบัติยกระดับจิตมาสู่ระดับนี้ได้นั้นไม่ใช่แค่เราไปท่องตำราหรือฟังมาพอท่องได้จำได้แม่นแล้วก็สภาวะจิตเราจะอยู่ในระดับพระโสดาบัน เรามีความจำเป็นจะต้องปฏิบัติการปฏิบัตินั้นจะมีองค์ประกอบปัจจัยประกอบมากมายที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนให้สภาวะจิตของเราตัดสังโยชน์ได้ตั้งแต่สังโยชน์ขั้นต้น อย่างสังโยชน์ขั้นต้นนี้เราก็ใช้กำลังสมาธิแบบธรรมดาธรรมดาสามารถที่จะตัดสังโยชน์มีความเข้าใจในตัวสักกายทิฏฐิได้เพียงเล็กน้อยก็คือใช้กำลังของ ฌานที่หนึ่ง คือมีสติรับรู้ทุกอย่างแล้วก็ ทำความเข้าใจให้จิตของเรามันยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงของโลกในเบื้องต้นก็คือยอมรับนับถือกฎ ของอนิจจังเอาแค่นี้กำลังปัญญาคิดเพียงเท่านี้กำลังสมาธิคิดเพียงแค่ไม่เกินปฐมฌานนี่คืออารมณ์ของพระโสดาบันในเบื้องต้นมีความเคารพในคุณพระรัตนตรัย รักษาศีลบริสุทธิ์มีใจปรารถนาในดินแดนพระนิพพานเพียงจุดเดียวแบบนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นผู้มีอารมณ์อยู่ในระดับพระโสดาบันขั้นต้นก็คือขั้นสัตตคตุงทีนี้องค์ประกอบปัจจัยต่างๆที่ต้องปฏิบัติมากมายที่หลายคนศึกษามาปฏิบัติกันมาเนี่ยนะใครจะเข้าใจอย่างไรนั้นผมไม่ทราบทราบแต่เพียงว่าการที่จะควบคุมกำลังใจของเราให้ทรงศีลบริสุทธิ์ให้มีกำลังปัญญาละเอียดขึ้นกำลังสมาธิจะต้องดี ทีนี้กำลังสมาธิจะดีเนี่ยเราก็ต้องฝึกปฏิบัติควบคุมกำลังใจ การปฏิบัติมีทั้งหมดสี่สิบแบบสี่สิบเอ็ดทั้ง แนวมหาสติปัฏฐานสูตรใครถนัดมีจริตชอบแบบไหนก็นำส่วนนั้นมาปฏิบัติเพราะจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติกรรมฐานทั้งสี่สิบ สี่สิบเอ็ดอย่างเนี่ยก็เพื่อให้จิตของเรามันสงบ ไม่ฟุ้งซ่านไปกับกิเลสเพราะจิตสงบมันก็เกิดกำลังสมาธิที่มีความละเอียดขึ้นตามลำดับตามลำดับ สามารถนำไปพิจารณาตัวสังโยชน์ที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆเพราะการเข้าสู่สภาวธรรมเนี่ย จิตของเราจำเป็นจะต้องมีสมาธิและมีความละเอียดจึงจะสามารถนำขึ้นสู่การตัดสังโยชน์ตัวละเอียดตัวสูงๆได้ ไม่ใช่อารมณ์ที่ยังหยาบคายอยู่สมาธิยังฟุ้งซ่านอยู่จะไปตัดสังโยชน์ตัวละเอียดได้มันเป็นไปไม่ได้ เต็มที่เก่งที่สุดก็แค่ท่องได้นะครับการท่องได้ใช้สัญญาความจำนั้นไม่ยากนะครับผมเองก็ท่องได้ท่องได้จนถึงอารมณ์ของพระอรหันต์แต่มันก็ไม่สามารถจะตัดสังโยชน์ ได้จริงๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่การเรียนรู้ก็คือปริยัติเราก็ต้องเรียนรู้บ้าง การปฏิบัติ จะต้องปฏิบัติเพราะเราจะสามารถทราบถึงสถานการณ์สภาวะการต่างๆของจิต การข้อที่สามคือปฏิเวธปฏิเวธก็คือการนำจิตเข้าสู่สภาวะธรรมในระดับต่างๆตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีจนสูงสุดคือพระอรหันต์เราก็จะสามารถปฏิบัติได้ตามลำดับ แต่ส่วนใหญ่หลวงพ่อท่านบอกว่าพออารมณ์ใจขึ้นสู่ การเป็นพระอริยเจ้าขั้นต้นคือพระโสดาบันแล้วเขาไม่ไล่ลำดับตามที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางเอาไว้ให้เราได้เข้าใจที่วางเอาไว้เนี่ยเพื่อให้รู้ระดับจิตบางคนอยู่ในโสดาบางคนอยู่ในสกิทาคาแล้วก็จะไต่เต้าไปแบบไหนแล้วแต่ตัวบุคคล แต่หลวงพ่อท่านบอกว่าส่วนใหญ่พอได้พระโสดาอยู่ในที่นั่งพระโสดาบันแล้ว เขาตีตั๋วรวดเดียวเลยทอดเดียวถึงพระอรหันต์เลยนะอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ปฏิบัติกันมาทีนี้ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นแนวทางการปฏิบัติสู่กระแสของพระนิพพานโดยตรง ส่วนประกอบที่จะทำให้จิตของเรามีความสงบอันนี้สำคัญมากหลายคนมุ่งมั่นนั่งสมาธิกันบางคนนั่งนิดๆหน่อยๆบางคนนั่งเอาเป็นเอาตายบางคนนั่งกันสามวันสามคืนอย่างนี้นะครับก็คือเราต้องทำความเข้าใจว่าสมาธิเราทำเพื่อจิตสงบจิตที่มันสงบมันก็จะสงบขึ้นไปตามลำดับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่มีโลกโซเชียลต่างๆมีความสนใจกันมากใน มุมต่างๆมากมายนะฮะผมก็ไปพบมาเหมือนกันอย่างเช่นเณรสองรูปเนี่ย ที่ฝึกกรรมฐานก็คือนั่งสมาธิ น่าจะเป็นสำนักปฏิบัติแถวเมืองกาญนะฮะท่านก็ทำสมาธิแล้วปรากฏว่า ตัวเนี่ยมีการโดด มีการโดดมีการตัวโยนเหมือนกับอาการปลุกพระนะครับเหมือนกับอาการปลุกพระ หลายคนก็มีความคิดเห็นต่างๆนานากันไปอันนี้ก็ไม่แปลกไม่ผิดครับเพราะว่าบางท่านก็ทราบความจริงบางท่านก็ไม่ทราบความจริงบางท่านก็มองว่าเป็นลัทธินั้นลัทธินี้ประเด็นปัญหาตอนต้นเลยก็คือว่า ในสำนักที่สอนปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยถ้าเราสอนปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วถ้าไม่มีความจำเป็นไม่ต้องไปบันทึกคลิปหรอกครับเพราะว่าถ้าไปบันทึกคลิปแล้วมาเผยแพร่เนี่ยคนที่เขามีความรู้จริงก็มีคนที่เขาไม่มีความรู้จริงก็มีก็จะเกิดความคิดเห็นต่างๆนานากันไปทำให้เกิดความขัดแย้งกันในสังคมก็มีมากนะครับนี่ผมพูดถึงเฉพาะส่วนที่ปฏิบัติตรงตามความเป็นจริงก่อนไอ้ส่วนนอกเหนือลัทธิต่างๆความเชื่อพิธีกรรมต่างๆผมไม่ขอกล่าวถึง ผมจะกล่าวถึงในส่วนที่เป็นปฏิบัติจริงๆนะฮะเมื่อเรานำมาเผยแพร่แล้วอาการที่เกิดขึ้นในสมาธิของผู้ปฏิบัติเนี่ย บางทีพอเผยแผ่ออกไปคนไม่เข้าใจก็ไปตำหนิปรามาสอะไรต่างๆมันจะทำให้คนที่เขา ขาดซึ่งความรู้จริงๆตรงเนี้ย รู้เท่าไม่ถึงการ ก็ไปปรามาส พอปรามาสเข้าอำนาจแห่งกรรมมันก็เกิดขึ้น นี่เฉพาะเคสที่เป็นอา อาการของความจริงอย่างเช่นเณรทั้งสองท่านนะฮะที่ท่านปฏิบัติและตัว โดดมาโดดไปโยกโครงต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรอย่าไปเข้าใจว่าเป็นลัทธิเรื่องของสมาธิเนี่ยเราต้องรู้ให้จริงต้องศึกษาให้จริงแล้วต้องปฏิบัติด้วยเราจะสามารถทราบได้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไรอ่าวันนี้ผมจะมาขอพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยก็คือการปฏิบัติสมาธิเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แยก กำลังของสมาธิออกเป็นสี่ระดับด้วยกันแล้วในสี่ระดับเนี่ยก็จะมีองค์ฌานห้าอย่าง องค์ฌานห้าอย่างมีอะไรบ้างผมขออนุญาตกล่าวครับ วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตารมณ์ก่อนที่จะถึงฌานที่หนึ่งอาการที่จะเกิดขึ้นก็คือ การมีอารมณ์ไตร่ตรองในคำภาวนาหรือลมหายใจต่างๆในการปฏิบัติ มีอาการรู้ในคำภาวนา นะครับมีอาการปิติคือความสุขความแช่มชื่นที่เกิดขึ้นก็คืออาการที่เณรน้อยทั้งสองท่านที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยก็คืออาการปิติแล้วตัวปิติเนี่ยจะมีอีกห้าอย่างแล้วผมจะบอกคืออะไรนะฮะ แล้วก็อาการสุขก็คือความสุขที่ จะอธิบายไม่ได้มันเป็นความสุขที่สุขมากๆบางคนติดในอาการสุขนี่เลยก็มีในสมาธิ เอกัคคตารมณ์ก็คือมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวอารมณ์อยู่ในแนบแน่นอยู่ใน สมาธินั้นก็คือในคำภาวนาหรือการกำหนดนิมิต ต่างๆในจิต ทีนี้เมื่ออาการห้าอย่างครบเนี่ยอยู่ในระดับของปฐมฌานนะนี้ก่อนที่จะถึงปฐมฌานเนี่ยอาการปิดอาการที่เกิดขึ้นนะฮะก่อนที่จะถึงปฐมฌานอาการที่เกิดขึ้นปีติก็มีห้าอย่าง นะห้าอย่างเนี่ยอย่างแรกก็คือ ขนลุกขนพองสยองเกล้าขนลุกสู้ซ่าไปหมดอันนี้ผมเคยพูดไปในคลิปเก่าๆก็มีนะอาการที่สองน้ำหูน้ำตาไหลเหมือนกับร้องไห้แต่ความจริงไม่ได้ร้องไห้ อาการที่สาม ตัว โยกโคลงกระโดดมากระโดดไปเหมือนกับการปลุกพระอาการจะเป็นอย่างนั้นครับบางทีตัวเต้นตัวโยกโคลงบ้างก็กระโดดอย่างเช่นเณรน้อยทั้งสองรูปเนี้ย นะที่อาการเกิดขึ้นกับท่านเนี่ยก็คืออาการปีติตัวที่สาม บางคน ผ่านไปไวมากอาการเกิดบ้างไม่เกิดบ้างบางคนอย่างเณรเนี้ยอ่ะอาการเกิดมากหน่อยก็จะเกิดพอจิตละเอียดขึ้นอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปถึงจิตละเอียดจิตละเอียดอยู่ในระดับเนี้ยในระหว่างที่เกิดอาการเนี่ยไม่ใช่เป็นการตั้งใจกระทำนะครับมันเกิดอำนาจกำลังของสมาธิส่วนสมาธิจิตนั้นก็ยังคงแนบอยู่ในอารมณ์หนึ่งเดียวในคำภาวนาใดๆก็แล้วแต่ที่กำหนดไว้ตั้งแต่ต้นรวมไปถึงนิมิตต่างๆที่กำหนดไว้พออารมณ์ละเอียดระดับเนี้ยอาการปิติอันดับที่สามก็เกิดขึ้นนะฮะผมก็ จะบอกต่อว่าเมื่อผ่านที่สามไปอาการตัวโยกโคงโดดก็จะเกิด อาอาการตัวที่สี่ตัวเนี้ยผมขออนุญาตใช้ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอุเพงคาปิติอุเพงคาปิติเนี่ยตัวเนี่ยจะไม่ได้โดด กระโดดมากระโดดไปเหมือนปลุกพระแบบนี้แหละตัวเนี่ยจะลอยนะฮะลอยต่ำลอยสูงลอยวนมาวนไปนั้นอีกเรื่องหนึ่งบางท่านก็เกิดความกลัวเลิกปฏิบัติกรรมฐานไปเลยก็มี บางคนถ้านั่งอยู่กลางแจ้งตัวมันลอยไปไหนตอนไหนกันเลยก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนหรอกมันเป็นอำนาจของสมาธิแล้ว เวลาที่สมาธิเราเคลื่อนปั๊บเนี่ยตัวก็จะลอยกลับมานั่งที่เก่าในท่าเก่าเป๊ะเลยอย่างในคลิป ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเณรน้อยที่เกิดอาการตัวโดดเต้นโยกโคงเนี่ย ยังไงโดดลงมาก็มาอยู่ตำแหน่งท่าสมาธิท่าเดิมอันนี้เป็นเรื่องของสมาธิเขาจัดท่าไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้หลวงพ่อก็ย้ำไว้แล้วก็เป็นความจริงถ้าท่านที่ปฏิบัติอยู่ก็ให้สังเกตแต่ว่าบางท่านก็อาจจะเกิดมากบางท่านก็อาจจะเกิดน้อยบางท่านก็เกิดเหมือนกันแต่เกิดแบบผิวๆผ่านไปเลยนะครับแล้วก็พอผ่านจากอาการปิติทั้งหมดนี้แล้วก็จะไปสู่อารมณ์จิตละเอียดในขั้นปฐมฌานอ่ะผมก็จะหยุดไว้แค่แค่เพียงขั้นปฐมฌานแค่นี้พอนะก็คือจะนำเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในสังคมเนี่ย มา แนะนำอธิบายให้ท่านได้ทราบตรงตามความเป็นจริงถึงหลักการปฏิบัติ ท่านสามารถที่จะไปค้นคว้าได้ครับใน Google ทุกวันนี้มีมากมายแต่ก็ต้องดูด้วยว่าแหล่งที่มาข้อมูลนั้นนะครับเป็นผู้ที่ปฏิบัติจริงแล้วก็ศึกษามาบ้างไหมแต่ถ้าศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติมันก็เหวอกินเหมือนกัน เพราะไม่เคยเจอแต่ถ้าศึกษามาด้วยและปฏิบัติด้วยปฏิบัติด้วยเนี่ยมันจะได้สัมผัสความจริงไงครับแล้วก็สามารถอธิบายความเป็นจริงได้อย่างถูกต้องจะได้ไม่ต้องไปสงสัยคนที่ไม่ทราบนะครับก็อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ปรามาสนะครับมันเป็นบาป และเป็นบาปที่แรงสูงมากด้วยเป็นการปรามาสคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางท่านก็มีความเข้าใจว่าเป็นลัทธิอ่าบางท่านก็บอกว่ามีคอมเมนต์เข้ามาผมเห็นอ่า ลูกลูกผมก็สามารถทำได้เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเพราะว่าตัวน้ำหนักเบากระโดดได้ก็ดูดูความคิดนะครับคือไม่ใช่ เป็นนักปฏิบัติก็เลยไม่มีความเข้าใจแล้วก็ประกอบกับอารมณ์กิเลสนะที่มีความเมามันในการคอมเมนต์ต่างๆออกมามันเป็นบาปนะครับผมบอกให้มันเป็นบาปจริงๆไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วผมก็เลยแนะนำว่าถ้าหากท่านไปพบผู้ใดที่เขามีอาการแปลกๆในขณะปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปบันทึกคลิปเขาและไม่ต้องเอามาเผยแพร่ด้วยนะครับผมขอแนะนำตามนี้มันจะพากันบาปเป็นแถวๆลงนรกนะครับไม่ใช่ไม่ลงลงนรกนะครับอันนี้คือความเป็นจริงถ้าท่านใดอยากทราบท่านที่ได้มโนมยิทธิ ลองไปพิสูจน์ดูได้ว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหมไปถามหลวงพ่อไปถามพระพุทธเจ้าดูหลวงพ่อท่านอาจจะบอกด้วยก็ได้ว่า ระวังเรื่องการปรามาสการปฏิบัติกรรมฐานของผู้คนเขาจริงๆเนี่ย สิ่งใดที่ตรงตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แนะนำเอาไว้ ถึงแม้อาจจะไม่ได้กล่าวในตำราแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้แบบนี้อาการต่างๆมันก็จะต้องอยู่ในระดับนี้ระบบนี้แต่เราไปปรามาสเข้าอันนี้ตกนรกอย่างแน่นอนนะครับผมก็นำมา พูดคุยกับท่านผู้ชม รับชมรับทราบกันถึงความเป็นจริงในการปฏิบัติกรรมฐานก็คือการปฏิบัติสมาธิเนี่ยอาการมันเป็นอย่างนี้ครับนั่นคือความเป็นจริงอย่าไปเข้าใจเป็นอื่นแล้วก็อย่าเพิ่งไปปรามาสนะฮะให้เราลองปฏิบัติกันดูแล้วจะทราบตรงตามความเป็นจริงและทราบอย่างเข้าใจลึกซึ้งด้วย นี่คือการปฏิบัติกรรมฐานตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีนี้พระอาจารย์ที่ท่านสอนเนี่ย ท่านอาจจะเข้าใจ เข้าใจพลาดนิดนึงก็คืออาการตัวโดดตัวโค้งของเณรน้อยเนี่ยท่านอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นอุเพงคาปิติอุเพงคาปิตินี่คือตัวลอยเลยนะครับไม่ใช่ตัวโดดหรือโยกโค้งอย่างของเณรน้อยเนี่ยตัวโยกโค้งตัวโดดมาโดดไปเหมือนปลุกพระอาการตัวสั่นก็มีอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นปิติ ตัวที่สาม นะอุเพงคาในตัวที่สี่อุเพงคาในตัวจะต้องลอยไปเลยเหมือนกับเหาะแต่ไม่ได้เหาะนะครับก็นำความเป็นจริงมาบอกท่านผู้ชมกันจะได้ทราบนะฮะไปเจอที่ไหนเราจะได้ไม่ไปปรามาสหรือไปนั่งงงงวยนะฮะเมื่อเราทราบแล้วเราก็ค่อยๆลองปฏิบัติกันดูด้วยเราก็จะเกิดอานิสงส์ในด้านของความดีจิตสงบจากกิเลส ย่อมมีอานิสงส์ด้านบุญมหาศาลแม้เพียงน้อยนิดวันนิดละหน่อยก็ยังดีครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ